สวัสดีอีกครั้งนะคะนะคะวันนี้เราก็จะมาฝึกโยคะการยืดนะคะด้านข้างนะแล้วก็ปวด หลังด้านล่างเนาะถ้าใครที่อยากจะฝึกนะคะเพื่อสุขภาพก็มาฝึกกับเพชรได้เลย ง่ายมากนะคะท่านผู้ชมเริ่มท่าแรกนั่งขัดสมาธิแบบนี้แต่ถ้าใครไม่สามารถที่จะนั่งขัดสมาธิแบบเพชรได้ก็นะคะปล่อยขาแบบนี้นะถ้าใครที่ทำได้ก็นั่งแบบนี้นะคะเดี๋ยวเราจะทำสมาธินิดนึงนิ้วโป้งมาแตะกับนิ้วกลางวางไว้ตรงบริเวณเข่าทั้งสองข้างนะคะหลับตาหายใจเข้าแล้วก็ นะคะยืดอกขึ้นนะคะเปิดไหล่นะมีสมาธิก่อนเนาะขั้นตอนแรกหายใจเข้านะ ท้องพอง หายใจออกนะคะ ดึงนะลมหายใจออกแล้วก็ท้องยุบหายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออกหายใจเข้า หายใจออกลืมตานะเสร็จแล้วนะคะนะง่ายมากเอามือทั้งสองมาประสานกันยืดขึ้น แขนทั้งสองนะให้พยายามติดกับหูทั้งสองข้างถ้าใครที่ฝึกครั้งแรกยังตึงอยู่ได้เท่าไหนเอาเท่านั้นนะคะยืดอกขึ้นหายใจเข้า หายใจออกมือทั้งสองติดหูนะคะกับหูทั้งสองข้างยืดขึ้น ค้างไว้สักครู่ หากใครจะนับหนึ่งถึงสิบก็ได้นะคะ สามารถขยับได้หายใจเข้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า และสิบค่ะ รู้สึกว่าพลังงานความร้อนจะวิ่งผ่านแขนขึ้นไปเลยนะคะ ร้อนกันเลยทีเดียวนะคะ เราก็จะฝึกนะคะท่านี้สักสามรอบนะคะอีกสองรอบนะคะหายใจเข้ายืดอกขึ้น หายใจออกมือทั้งสองมาประสานกันนะคะยืดขึ้น ดึงแขนทั้งสองที่ประสานขึ้นไปยาวๆ ขยับทางซ้ายขยับขวาหายใจเข้า หายใจออกหายใจเข้า หายใจออกหายใจเข้าค้างไว้ สักครู่ นะคะ ตอนนี้นะคะกล้ามเนื้อด้านข้างของเรานะคะตรงบริเวณใต้รักแร้ของเรานะคะด้านข้างของตัวเราถูกยืดนะคะรวมทั้งแขนทั้งสองข้าง หายใจเข้า หายใจออกหายใจเข้า หายใจออกนะคะวาดมือกลับมา หายใจเข้าและหายใจออก ต่อไปนะคะ รอบที่สามรอบสุดท้ายแล้วโอ้โหเรารู้สึกว่ากล้ามเนื้อของเราได้ยืดหยุ่นนะคะเริ่มยืดหยุ่นแล้วมือประสานกันยืดขึ้น หายใจเข้าหายใจออกค้างไว้ ค้างไว้ จนเรารู้สึกว่านะคะ สะบักของเราหรือว่าตรงบริเวณใต้รักแร้ของเราได้ถูกยืดนะคะยืด มือทั้งสองแขนทั้งสองนะคะติดกับใบหูทั้งสองข้างแนบกันไปเลยนะคะหายใจเข้า ท้องพองหายจากท้องยุบ ค้างไว้ สักครู่หายใจเข้าและหายใจออก รู้สึกดีมากๆนะคะต่อไปนะคะ ถ้าเหมือนเดิมแต่เราก็จะยืดนะคะ สลับซ้ายขวานะคะเริ่มกันเลยหายใจเข้ามือประสานกันยืดขึ้น แล้วเราก็ค่อยๆยืดลำตัวไปด้านขวานะคะอาจจะเป็นด้านซ้ายของท่านผู้ชมนะคะหายใจเข้าหายใจออก ยืดถ้าปวด ยืดยาวอีก อ่า ให้ตรงแบบนี้แต่ถ้าใครอยากจะให้ยืดขึ้นไปอีกนะ สามารถแงนศีรษะนะคะไปสี่สิบห้าองศาหายใจเข้า หายใจออกโอ้โห นะคะตอนนี้นะคะ ข้างลำตัวของเราใต้รักแร้ของเราแขนของเรานะคะได้ถูกยืดนะคะช้าๆ หายใจเข้าหายใจออก หายใจเข้าและหายใจออกค้างไว้ เปิดไหล่ หายใจเข้าและหายใจออก ยืดตัวตรงๆแล้วก็นะคะสลับกันอีกข้างหนึ่ง ให้ลำตัวนะคะได้อยู่นะคะตัวตรงนะคะของด้านข้าง ยืดไปนะคะยืดแขนยาวๆ ตามองตรงไปหายใจเข้าหายใจออก ค้างไว้สักครู่นะคะถ้าใครที่นะคะยืดเป็นประจำนะคะเปิดไหล่ขึ้นมาตามองตรงไปสี่สิบห้าองศา หายใจเข้า ออกค้างไว้ หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้าและหายใจออก หายใจเข้าและหายใจออกค่ะ อีกรอบหนึ่งมือประสานกันยืดขึ้นไป อ่ายืดยาวๆมีสมาธิตามองตรงไปหายใจเข้า หายใจออกนะคะเอียงลำตัวหรือยืดไปด้านขวานะคะอาจจะเป็นด้านซ้ายของท่านผู้ชมนะคะยืดยาวๆ หายใจเข้าหายใจออกเปิดไหล่ โอ้โหหายใจเข้า ออก หายใจเข้า หายใจออกยืดลำตัวกลับมามือก็ยังประสานกันอยู่ หายใจเข้าหายใจออกนะคะยืดลำตัวไปด้านซ้ายนะคะอาจจะเป็นด้านขวาของท่านผู้ชม ยืดยาวๆหายใจเข้า หายใจออกนะคะเปิดไหล่โอ้โห ถ้านะคะรอบที่สองนะคะเริ่มยืดได้ดีแล้วนะคะอ่า กล้ามเนื้อหรือลำตัว เริ่มเคยชินแล้วนะคะจะยืดได้ยาวเปิดไหล่หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้าและหายใจออก อีกรอบหนึ่งหายใจเข้า หายใจออก เอียงลำตัว ยืดยาวๆ หายใจเข้าหายใจออก เปิดไหล่ ตามองไปสี่สิบห้าองศา หายใจเข้า ออก หายใจเข้าหายใจออกยืดลำตัวกลับมาสลับกันอีกข้างหนึ่ง หายใจเข้าหายใจออกเปิดไหล่ตามองตรงไปด้านบนสี่สิบห้าองศา เข่าไม่ยกนะคะกดเข่าลงไปยืดด้านข้างของลำตัวเท่านั้น หายใจเข้า หายใจค้างไว้สักครู่ ยิ่งค้างไว้นานนะคะกล้ามเนื้อก็จะได้ยืดแบบช้าๆนะคะ รอบที่สามก็จะลดอาการตึงปวดนะคะได้ดีมากๆนะคะรอบแรกอาจจะยากนิดหนึ่ง หายใจเข้าหายใจออก ต่อไปท่าที่สามนะคะ วางศอกให้ขนานกับลำตัวนะคะ วางลงไปที่พื้นหายใจเข้าหายใจออกนะคะโยกแขนขวาขึ้นมานะคะแล้วก็ยืดไปนี่เราจะได้ยืดตรงบริเวณข้างนะคะลำตัวแล้วก็บริเวณสะโพกด้านล่างยืดไปหายใจเข้าหายใจออกถ้าใครที่นะเพิ่งเริ่มฝึกใหม่ๆนะคะตามองตรงไปยืดเฉพาะแขนนะคะเข่ากดลงไป ถ้าใครที่ฝึกเป็นประจำสามารถที่จะนะคะ แล้วก็นะคะเปิดไหล่ขึ้นมาแบบนี้นะคะ สี่สิบห้าองศาตามองตรงไปผ่อนคลายที่สำคัญนะคะหายใจเข้าลึกๆ หายใจออกผ่อนคลาย เวลาเราหายใจออกนะคะกล้ามเนื้อของเรานะคะได้ถูกยืดช้าๆนะคะลดอาการปวดหายใจเข้า หายใจออกเปิดไหล่โอ้รู้สึกว่าตรงข้อต่อสะโพกเอวด้านล่างด้านข้างสามส่วนของเราจะได้ถูกยืดได้ดีมากๆหายใจเข้าหายใจออกนะคะยืดกลับมาหายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้าและหายใจออก โอ้ ตึงมากๆ <laughs> อ่าต่อไปสลับกันอีกข้างหนึ่งนะคะวางศอกข้างขวา ยกแขนซ้ายขึ้นสูงสูงยืดไปค้างไว้ ตามองตรงไปหายใจเข้าท้องพอง หายใจออกท้องยุบอ่าค้างไว้สักครู่ อ่าถ้าใครไปต่อได้สามารถเปิดหัวไหล่ขึ้นมา ตามองตรงสี่สิบห้าองศาเออเห็นไหมคะเส้นกล้ามเนื้อของเราได้เปิดนะคะใครรู้สึกว่าด้านข้างของเราข้อต่อสะโพกหรือว่าช่วงหน้าอกติดขัดนะหายใจติดขัดหรือว่ากล้ามเนื้อยึดตึงก็เปิดไหล่ขึ้นมาตามองสี่สิบห้าองศา ช้าๆหายใจเข้าหายใจออกนะดึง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 แขนกลับมา หายใจเข้าหายใจออก ค้างไว้สักครู่นะคะยิ่งค้างไว้นานๆนะคะเส้นกล้ามเนื้อของเราก็จะยืดหยุ่นได้ดีมากๆหายใจเข้าและหายใจออกยืดลำตัวกลับคืนมารอบที่สองนะคะ วางศอกลงไปยกแขนขึ้นมา หายใจเข้าหายใจออกนะคะท่านี้ง่ายมากๆถ้าใครที่อยากที่จะฝึกโยคะเริ่มต้นให้ฝึกนะคะสามท่านี้ก่อนนะคะเสร็จแล้วนะคะร่างกายของเราได้เคยชินและได้ฝึกเป็นประจำนะคะผมก็ไปต่อได้ในท่าอื่นๆได้เลยหายใจเข้าหายใจออกเปิดไหล่ หายใจเข้า หายใจออกยืดลำตัวกลับคืนมา วางศอกลงไปสลับกันเห็นไหมง่ายขึ้นละ หายใจเข้าหายใจออก เปิดไหล่ตามองไปสี่สิบห้าองศาเนี่ย ข้างลำตัวของเราสะโพก ด้านข้างข้อต่อนะคะแล้วก็หัวไหล่ของเราหน้าอกนะคะได้เปิดขึ้นมาหายใจเข้า หายใจออกยืดลำตัวกลับมาค้างไว้ หายใจเข้าและหายใจออกโอ้แค่นี้เองนะคะเราได้นะคะยืดด้านข้างได้ดีมากๆแล้วนะคะแล้วก็รอบสุดท้ายนะคะเหมือนเดิมวางศอกลงไป แบมือยืดแขนข้างขวายาวๆหายใจเข้าหายใจออก หายใจเข้าหายใจออกเปิดไหล่ขึ้นมา หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้าและหายใจออก ยืดลำตัวเข้ามา อีกรอบนึงสลับกันนะคะ ในรอบสุดท้ายง่ายๆ หายใจเข้าหายใจออก โอ้โห รู้สึกว่ากล้ามเนื้อที่ยึดตึงนะคะ ได้ยืดยาว รู้สึกผ่อนคลายได้ทีเนี้ย หายใจเข้า หายใจออกเปิดไหล่ เปิดแขน หายใจเข้า หายใจออก ยืดแขนกลับมานะคะ ใคร รู้สึกว่าตึงมากนะ ค้างไว้เลยนะคะ ค่อยๆขยับ หายใจเข้า และหายใจออก ยืดลำตัวกลับคืนมา เราก็ได้ฝึกกันไปแล้วนะคะ สามท่าง่ายๆ สำหรับท่ายืดตรงบริเวณ ใต้รักแร้ อาการปวดหลังด้านข้างนะคะ แล้วก็เปิดไหล่นะคะ เห็นไหมหัวไหล่นี่นะคะ ผ่อนคลายเลยนะคะ ใครที่ยึดตึงมากๆ ที่สำคัญนะคะ ฝึกนะคะ สามถึงห้ารอบ หรือว่าถ้าใครมีเวลาสามารถฝึกได้หลายๆรอบได้เลยนะคะ ยิ่งฝึกยิ่งดี ยิ่งฝึกนะคะ กล้ามเนื้อยิ่งนะคะ ผ่อนคลายได้ดี หลับสบาย แล้วก็อาการตึงนะคะ ตรงบริเวณเอวด้านล่างนะคะ ตรงด้านข้อต่อสะโพกนะคะ แล้วก็ตรงบริเวณหัวไหล่แขนหน้าอกนะคะ ได้คลายเส้นและสบายนะคะ ทำให้สุขภาพของคุณ นะคะ แข็งแรงนะคะ ปอดแข็งแรง หลับสบายผ่อนคลายนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ กล้ามเนื้อที่ปวดเมื่อยนะคะ ก็คลายนะคะ แล้วก็เราก็จะได้มีความสุขในการทำงาน จะเดินจะวิ่งก็สะดวกมากขึ้นนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ สามท่าเท่านั้นอย่าลืมไปฝึกกันนะ แล้วถ้าใครมีข้อสงสัยใดๆ ก็สามารถเขียนไว้ใต้คลิปได้เลย เดี๋ยวเราก็มาคุยกันได้นะคะ ปรึกษานะคะ ปัญหาแล้วเพชรก็จะตอบให้ทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้เพชรต้องขอลาไปก่อน จะนะคะนำสาระดีๆในคลิปต่อไปมาฝากกับเพื่อนๆอีกนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆและสวัสดีค่ะ พบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย